โอเคดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วครับว่าผมมาเล่นอะไรตามนั้นครับผมโอเค อย่าเป็นก็พอแล้วอย่าเป็นมาตบผมก็พอแล้วผมตายมา 3-4 รอบแล้วตายแบบเป็นมัมมี่เนี่ยนะครับ ไอ้เหี้ยกูก็เกือบตายเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วกูทันปะเฮ้ยทันอยู่ มา เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เอ้ากระโดดลงไปเฉย ยิงดักแม่งเลยโอเค รอบนี้แหละขอแบบ ไม่เป็นก็พอนะมัมมี่ผมรู้สึกว่าผมเสียเวลากับการเป็นมัมมี่มาหลายตาแล้ว อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งานไงครับแตก เอ้ย วิ่งสวนแม่งเลย ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปตามมาว่ะเชี่ยตามมาเชี่ยมัมมี่ตามมา เพื่อนโอเคสวยครับจะอยู่บนหอก็รอดแล้วเว้ย อย่างน้อยกูก็ไม่ตาย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นหอด่วนๆเลย หาจุดที่แบบว่ายิงมัมมี่ได้ง่ายๆดีกว่า ไม่เน้นยิงง่ายหรอกเน้นแค่แบบว่ากระสุนมันไปไวก็พอละ ประมาณไหนดี นี่ละกันเพื่อนอยู่ตรงนี้ได้เราก็ต้องอยู่ได้ดิ มาอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย อย่าตายห่ากลับมาก็พอแล้ว ตัวด้านล่างอยู่ใครอยู่คนเดียวโอเค นึกว่าพาเพื่อนมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยใครเข้าหมอกใครเข้าบอกมาอ๋อเพื่อนเพื่อน โอเคหลอนเล็กน้อย มาไหมไม่มีเนาะ คงไม่มี ด้านล่างก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี เอาไปแตกกันตรงไหนวะเนี่ย เก็บกระสุนไว้เล่นดีกว่า เก็บกระสุนไว้เล่นก่อน มีเริ่มมาแล้วหรือเปล่า เอ้าตอนแรกเห็นมีมาตอนนี้ไปไหนละ ยิงแม่งก่อนเลย ไม่ได้สักคิวเลย อะไรวะ อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน ยิงไปเผื่อโดนโดนจริงด้วย โดนแบบว่า สะกิดสะกิด เดี๋ยวนะแม่งใครยิงปืนอะไรตรงไหนวะเนี่ยยิงตรงจุด B เหรอโอ้มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ ขอแล้วกันเอ้าไม่ใช่กล่องกระสุนเหรอ เอ้าลูกกระสุนระเบิดผมหมดแล้วว่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตายไป ยิงติดเสาอีกจะเลินเหรอกู ยิงอะไรกันวะน่ะ เอ้ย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 อะไร แม่งวิ่งติดขื่อเฉย ไปมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยิงไม่เข้าด้วยว่ะ แม่งมีของดี เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้ยอย่าบัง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  กูยังไม่อยากตาย กูยังไม่อยากตายอุ้ยมาเยอะมาเยอะจัด ต้องยอมตายว่ะจังหวะนี้ อุ้ยได้คิวหนึ่งใครก็ไม่รู้เฮ้ย แตกอุ้ยตบโดนเฉยเลย โอเคเดี๋ยวกี่คนเนี่ยเดี๋ยวสองคน สองคนอยู่ไหน โรงปะในโรงไม่มี ในโรงไม่มีก็ต้อง อยู่สักที่ โอ้โหรอดเฉย รอดอะดีแล้ว มา ไปเล่นไหนดีโอ้โหห้องนี้แม่งโหดสัตว์ แต่ละคนแต้มแม่งเยอะๆกันทั้งนั้นเลย ไปแล้ว ไปแล้วครับผม อยู่หอดีกว่าถ้าไม่ตายกลับมาซะก่อน สงสัยต้องเล่นมีดนี้แล้ววะมีดพิษ มีดพิษตัวแรง แรงไม่แรงก็ดูเอาโอ้โหเป็นมัมมี่อีกสตีฟจ็อบฮัลโหล สตีฟจ็อบกูเป็น เฮ้ย โอ้โหแม่งเจอบอมฟินิก อัดเข้าตัว ตายเลยครับผม เดี๋ยวต้องเล่นแบบว่าคลิกซ้ายค้างแล้ว มาแล้วครับน้องๆ พี่มาแล้วครับน้องๆแตกไป <laughs> แล้วก็รอเกิดใหม่แค่นั้นแหละ อ๋อไอตัวนี้นี่เองที่เล่นปืนแดงก็ว่าทำไมมันยิงได้เยอะจังวะยิงแบบยิงนานด้วย เรียบร้อยครับวิ่งมาโดนมือก็โดน เดี๋ยวเอาจุด B ก่อน โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ปึ๊บมาแล้วแตกโอ้โหตบไม่โดน โอเคครับตบไม่โดนไม่เป็นไรครับแต่ว่าตายห่ากันเยอะมากครับตอนนี้ นี่ขนาดห้องโนเนี่ย แต่โนดีแล้ว <laughs> จะได้แบบว่าไม่ต้องเจอของแรง เหลือหนึ่งคน ไปเล่นตายกันตรงไหนวะนะ อ้าวบนหอเหรอ แล้วผมจะกระโดดลงมาเพื่อ โดนหน้ากูเต็มๆเลยโอ้โหโดนหลังกูอีกไอ้เหี้ยกูจะตายเนี่ยเรียบร้อยครับ สู่สุคติ โอ้เกิดจากนั้นเกิดนานเกิดนานเกิดนานจัด ช่วยด้วยช่วยด้วย มาเร็วนั่นแหละ วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปไหนวะ ไปเลยครับไปเลยครับแต่มันเก็บกล่องกระสุนได้ไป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  วิ่งดักแม่งเลย มาไหมไม่มาว่ะวิ่งไปบี วิ่งมาบีเสร็จแต่มันก็วิ่งมาหอเชื่อไหม เอาไปไหนละ เอา วิ่งไปไหนแล้ววะน่า เฮ้ยหาไม่เจอจริงนะเนี่ย วิ่งไล่เพื่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเสียงเงียบเลย น่าจะ เสาหักหรือเปล่า เสาหักแน่ๆ นั่นไงกูว่าแล้วเรียบร้อยโดน ไปไหนก็ไม่รอดหรอกเพราะว่าวิหารฟาโรห์มันด่านมันเล็กนิดเดียวอ่ะนะครับ มันต้องแบบพวกทไวไลท์พวก สนามเด็กเล่นร้างโกดังอาวุธอะไรเงี้ย นะครับมันถึงจะมีพื้นที่เล่นเยอะ แต่สำหรับผมนะโกดังอาวุธพื้นที่เล่นมันก็ไม่ได้เยอะหรอก โอเคเดี๋ยว รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย ด่วนๆไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นหรือเปล่า ต้องมีคนเป็นเว้ยน้ำแข็งอ่ะ เจอน้ำแข็งอ่ะต้องวิ่งวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย มีแต่มัมมี่วะ มีไหนที่แบบว่าผมอยู่แล้วมันแบบมันปลอดภัยบ้างเนี่ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เป็นกันหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าลงป่าพาง ยิงแม่งก่อนเลย เฮ้ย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 เออตายไปกูร่วง นี่ตัวอะไรตามผมมาก็ไม่รู้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับเพื่อนแตก ยิงช่วยอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยแล้วลงมาหามันเฉยเลยกู เฮ้ยไปแล้วไปเพื่อนไปแล้วไปแล้วจ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์ มาดิ ลงมาลงมาลงมาเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยจะเอาอะไรไปรอดโอ้โห ใต้หอแม่ง แม่งจากบนหอยิงลงมาล่างแม่ง โคตรเอาเฮ้ยเอ้ยตรงนี้เขามีแก๊งให้นี่วะ แก๊งการเดียนวะ อย่างนี้ต้องจัดเร็วเร็วเอามาอีกเอามาอีก เร็ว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 รอไม่ไหวแล้ว นี่มันรวมหัวทำไอ้นี่นี่หว่าทำเกาะเทพนี่หว่า มาลุยเลย เสร็จยังเสร็จยัง เร็วขออีกอันนึงรออยู่ ทำไม cooldown มันนานจังมัน30 วิป่ะ cooldown อ่ะ เออเนี่ยพร้อมลุยยัง น่าจะพร้อมลุยแล้วแหละเนี่ย เอาไง เอาได้หรือยังวะเนี่ย ผมไม่ค่อยชัวร์ว่ะแต่ก็ ลองไปดู ไปเลยไปเลย น่าจะพร้อมใช้งานแล้วแหละ เดี๋ยวต้องลองโดนยิงดูก่อนนี่ไงโดนยิงไม่เข้า โดนยิงไม่เข้าว่ะ <laughs> ไปดีครับไปดี โอ้โห ไม่เข้าอ่ะน้อง <laughs> พอดีว่าพี่มาแล้วอ่ะของจริงเลยเรียบร้อยแตกไป ห้องมันไม่โนบักการเดียนนี่หว่า ไปไหนแล้วไอชุดแต่งงาน โอเค เหลืออีกหนึ่งคนครับตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หาตัวก่อน ไปไหนแล้ววะ โล ไปเล่นกันตรงไหนเนี่ย ไม่รู้หาตัวก่อน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม เอ้ยเสาหักนี่หว่าไปดิไปดิเสาหักเสาหัก ปึ๊บแตก รู้สึกว่าคนนี้น่าจะต้องตบ2ทีมั้งถึงจะตาย ตบทีแรกไม่ตาย โอเค ยังไม่ถึงไหนเลยตั้งแต่เล่นบอมตัวนี้มาเนี่ย ไป วิ่งเลย ไปทางไหนก็เจอแต่มัมมี่จุด B บนหออะไรเงี้ยเจอหมด เจอหมดทุกทาง แต่ก็ไม่เป็นไร วิ่งมานี่ดีกว่า เป็นปะเนี่ยไอตัวหน้าเนี่ย เป็นปะวะโอเค แม่งเป็นนี่หว่าไอ้เหี้ย ยิงแม่งกันเลย เฮ้ยข้างล่างเหมือนมีคนตามมาเฮ้ยตกโอ้ไอ้เหี้ย ตกอีกแล้วอะไรก็ตก ไปเถอะ โอ้เหี้ยจะเดินเถอะ ตายยังโอ้โห พอจะกระโดดหนีแม่งก็ เสือกเข้าหาอีก ไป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  มาน่าจะได้แหละตรงเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะอุ้ยตายปะเนี่ยไม่ตาย เกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมามีมาอีกแล้ว เฮ้ยมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น ตายยังตายยัง กูยิงอัดกูยิงอัดตายไป มีขึ้นมาอีกไหม มีมาอีกไหม ไม่น่ามีแล้วแหละ โอเคแม่งเกือบตายเมื่อกี้ มาแล้วยิงดักแม่งเลยยิงดักไว้ก่อนยิงดักไว้ก่อนมาไหมไม่มา ไม่มาก็ดี โอเคเดี๋ยวลงไป ปึ๊บแล้วก็ยิง เฮ้ยเฮียมาแล้ว มาอย่างไวเมื่อกี้ ลงไปลงไปอย่าขึ้นมา ไปมาอีกแล้วเหรออู้ เฮียเกือบตาย ยิงก่อนเลยเพื่อนช่วยยิงก่อน เกือบแล้วเกือบแล้ว มาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วว่ะผีเป็นมาอีกแล้วว่ะ เรียบร้อย มีมาอีกไหมมีมาอีกไหม คือตอนนี้ที่ผมอยากได้อะคือกล่องกระสุนเว้ยเพราะว่า น่าจะไม่พอเล่นแล้วว่ะ แตกไป ขึ้นมาอีกแล้วว่ะ เอ้ยเฮีย แตกไป ขอกล่องเลยดิ เฮียไม่ได้วะ มาเรื่อยๆเดี๋ยววะพวกแม่งเนี่ย ต้องยอมตายแล้วว่ะ แม่งนรกจัดเลยเมื่อกี้ เฮียเป็นไงเป็นกันแล้ววะ ตัวดูดด้วยเฮีย ตกไป เฮ้ยเสียงเฮียอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ ไปแล้วไปแล้วอุ้ย เอามาให้กูทำไมเนี่ย เฮียไหวปะวะไหวดิ โอเค30 วิต้องทันแล้วอ่ะ ไม่ทันไม่ได้แล้วอะ ถ้ามาตอนนี้คือแบบ ยิงอย่างเดียวอะ นี่เลย ยิงแช่ไปเลย ยิงไปเลยยิงไปเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคตายไป มีมาอีกไหมไม่รู้ ยิงดักไว้ก่อน ยิงดักไว้เลย ดูแค่ประตูก็พอละ ยิงไป กระสุนเยอะ <laughs> พอดีว่าเก็บมาได้ ยิงไป ยิงไป ยิงไปเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยิงไป ยิงไปขอแล้วกันนัดเนี้ยโอ้โหจบก่อนเฮ้ยโอ้โหติด ไม่เป็นไรขึ้นใหม่ แต่ว่าตรงนี้แหละแม่งต้องมีคนเป็นแน่นอน ไอคนปาระเบิดเมื่อกี้แหละแม่งแน่นอน ไปดิรออะไรโอ้โหดักหน้ากูอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยเล่นบอมเหมือนกันเลยเฮ้ยตบไม่โดน เฮ้ยทำไมตบไม่โดน เฮ้ย ตกเบ้าขนาดนั้นเลยเหรอกูตายเลยโอเคครับผมตัดจบแบบละครไทยแล้วกันเนื่องจากว่าน่าเบื่อเกินไปหน่อยนะครับเป็นแต่มัมมี่โอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าครับไปละ